สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ไหวกับงามมื้อนี้ มื้อนี้มาสองคน มื้อนี้มีเพื่อน
จ้า ตำแตง
มีเบิดซุอย่างพี่น้อง
คักบ่จ้า แม่ณี channel ไข่ซื้อตำบักแตงมา แม่ณี channel ก็เฮ็ดหมู จ้า หมู
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มจ้าพี่น้อง มีตังโบราณเนาะจ้า เอิ้นบ่เป็นหรอกจ้า ลวกจิ้มน้ำจิ้มแม่จ้า
แซ่บๆ เลย
แซ่บเด้อพี่น้อง เมียงตังกินขนมจีนกับตำแตงมันจะใส่ปูพร้อมนี่จ้า
บ่แม่น พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่ให้มันสุกหลายนะ ได้
จ้า
ลวกจิ้ม
มากินนำกันพี่น้อง เพิ่นลวกจิ้ม เพิ่นลวกหมูก็นุ่มๆ แม่จ้า จิ้มน้ำจิ้มแม่จ้า เว้นมีแต่ตำแตงนี่จ้าพี่น้อง
น้ำจิ้ม
จ้า ถ้วยน้ำจิ้ม
ป๊าด มางามจ้ะพี่น้อง
ผักก็อยู่พี้ละจ้า <laughs> มาบ่ได้ ต้นน้อยจ้าพี่น้อง เห็นแต่ <laughs> เห็นแต่ตังกับ เห็นแต่หน้ากับพ่อเนาะจ้า
เห็นอยู่ในตำแตงเฮา
จ้า เห็นตำแตงแล้วจ้าพี่น้อง หมูก็บ่เห็นดอกจ้า <laughs> ผักก็บ่เห็น
ว่าจะเอาร้อยหนึ่งนี่ล่ะ เขาว่าเฮาบ่มีแฮงไง บ่กินเนื้อ
มากินก่อนจะไปเนาะ มา เต็มปากว่าบ่ได้
ตำแตงเพิ่นว่ามันสบายท้องเนาะ นี่มีหมู่เด้พี่น้อง ตังๆ อยู่มื้อนี้ มันก็มา
เบิ่งแต่กล้องเจ้าของไหมจ้ะพี่น้อง หมูจ้ำจิ้ม หมูจิ้มแม่ณี channel แซ่บๆ สงสัยใส่ชูรส 10 ห่อก่อนมั้งเนี่ย คือแซ่บปานเนี่ย ใส่น้ำตาลบ่คือแซ่บเนี่ย บัดนี้เราก็สิได้ย้อสระอุ้มพี่น้อง มันก็ขึ้นให้
ใส่มือเลยต่างๆ
มันบ่ขึ้นไหมจ้าพี่น้อง ตำหมูแตงไหมจ้า คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง
ตำแตงก็โอเคเลยเนาะ
แตงแซ่บน้อง แซ่บ เดี๋ยวมันนั่นกลายมันออกปากมันสิ
ตายแล้วแซ่บหอมมันไม่ได้หวาน
เออ ตำหมูแตงมันก็แซ่บเลยว่ะ
หอมหวาน
ตำหมูแตงแซ่บๆ พี่น้อง
ตำแตงก็แซ่บ แต่อย่าลืมที่ว่าเราเบอร์ต้นๆของบางแค
ตำแกงเหรอ มันจะเป็นนัวค่ะ
เอาแบบแตงกับมีกินนี่เนี่ยแต่ว่าเสียงไว้ กินน้ำเพลินก่อนพี่น้องให้เรากินที่หลัง
พี่น้องแม่ณี channel แม่นมีผักใส่ถ้วยไว้บ่เอาขึ้นมาแม่พ่อแย่งตังได้มาของเจ้าของลงไปไว้กินมื้อรุ่น <laughs> แย่งตังเอาผักมาถ้วยหนึ่ง
ไว้กินมื้อหลังนี่ไปนะ <laughs> น้อยลงแล้ว มันเคยอมยาหลายมันบ่ค่อยรู้จักรสชาติ มันกัดทำไม
ทีมถามดีกว่า เรื่องปิด
เนี่ย จะมาทำอะไรปีหรอวะ แม่
บ่บอกหรอก
เนี่ย เอาให้กันเลย
บ่
เอาก็ซัดรอบไป
ก็ค่ะ คลิปเดียวก็
เอาไหมครับ นี่ครับ
ตำแตงขาปูจ้ะพี่น้อง โอ้ ถูกปากพี่น้อง เรียบครับจ้ะ ตำแตงคือแซ่บคักจ้ะวะ
นะ
นี่ตำแตงแซ่บ <coughs> บ่คิดว่าสิแซ่บแล้วนี่แหมพี่น้อง ยำปูจ้า มากินนำกันพี่น้อง เอาช้อนตักบ่ได้นะจ้ะ ขออนุญาตเอามือหยุมหยับ ธรรมดาธรรมดานะ เราบ่ได้ใส่หยังมากมายแม่จ๋า จั่งใด๋เป็นแซ่บคัก ตำแตงน่ะ
โอ้ย บางคนก็ยังโยะเล่นนี่แฮงแซ่บ
เราก็ตำให้เบิ่งครับ แตงให้เบิ่งดี เห็นอยู่ดีจ้า บ่เป็นตาแซ่บปานนี้จ้ะ ถ่ายคลิปเรามาอยู่ เอิ้นเราล้างโคกใหญ่จ้ะ เพราะว่าโคกเราใหญ่มีสองหน่วย
ทำไมก่อนนะ แล้วก็อยู่บางแคผมความของเฮาล่ะ
จ้ะ อยู่ดีพี่น้อง แล้วก็เส้นน้อยเนี่ย แล้วเส้นน้อยเราให้มาแม่นบ่ อันเป็นของแม่ณี channel
บ่ บ่มีมันนี่ แตงบ่ต้องกิน กินมื้อแลง ไปกินมื้อแลงพี่น้อง
นี่การมาแตงมากินแล้ว มันพักกันอ่ะ
มันพักหลายๆ เขาบอก แล้วก็เนื้อใส่เยอะๆ หมูอาจจะต้องกิน เกิดมีแห้งเขาบอก <coughs> ว่าข่อยบ่เคยกินแบบเนี้ย
ตักบ่ได้อีหลีพี่น้อง ต้องหยุม ตักบ่ได้ไหลเลยใช่ไหมจ๊ะ
พี่น้องไม่รู้อยากผัก ต้องแซ่บมันจ้ะ
มันก็ต้องเดี๋ยวไปแจวห้องปากเอาลูก ย่อยปากแล้วเนาะ ปูแล้วก็ใส่นี่เลยจ้ะ ใส่ให้ตัวหนึ่ง เพิ่งดองเพิ่งขา
เข้มบ่ กูจืดเลย
ขออนุญาตด้วยพี่น้องเลย ซ่อนตักบ่ได้จ้ะต้องใส่มือหยุมจ้ะพี่น้อง
สุดยอด จะว่าเขาแซ่บหรือบ่แซ่บนี่ก็ตำตั้งวันนี่ <laughs> ตำตั้งวัน
ตำน้ำจิ้มไปรวมหมูกินไม่ค่ะนั่นแหละ
<laughs> เอาเขาเจ้าก็ว่ามันบ่แม่นแห้งย้อนเฮาบ่กินเนื้อหรือเปล่าอย่างนั้นสินะ
จำน้ำจิ้มก่อนจ้าพี่น้อง
กำลังไหลอยู่ ฮัลโหล
แซ่บค่ะ
พี่ยา พี่คิวมากเลยเนี่ย ผมก็ถามอยู่ที่ว่าไปโรงเรียนไหมลูกไปครับเป็นว่า
เผ็ดให้พี่น้องเอ้ยสดสดแล้วเหรอเผ็ด
มากจริง จะจี้แต่หมอมาย่นให้เลย <laughs> เอา ลาบ๊ายบาย